กราบสวัสดีครับ มาพบกันอีกครั้งเหมือนเดิมครับ กับผม watraachsiih ครับ กับช่วงเล่นทุกสายขายทุกองค์ครับ คลิปนี้ก็เข้าสู่ อี พี ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบแปด แล้วครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือน ฝากกด subscribe ให้หน่อยแล้วกันครับ ผมและชอบสนใจองค์ไหนก็ทักไลน์แอดไลน์เข้ามาครับ หรือจะโทรมาสอบถามได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สอง แปด ห้า ศูนย์ แปด สี่ หนึ่ง เบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันครับเดี๋ยวมาเริ่มกันเลยครับวันนี้ วันนี้เริ่มกันที่องค์แรกนะครับ เป็นขุนแผนเคลือบครับนี่นี่ขุนแผนเคลือบนี่นี่ครับขุนแผนเคลือบดูครับเขาเรียกอะไรน้ำยางหรืออะไรเนี่ยครับ ตัวเคลือบน้ำยาเคลือบนะครับออก ออกยังไงสีออก ออกแดงเลยเรียกไม่ถูกเหมือนกันครับเนี่ยดูนะครับพระมีฝุ่นติดมั่งนะครับ นี่ครับ ขุนแผนเคลือบพิมพ์ใหญ่ครับ ก็ไม่ทราบว่าเล่นเป็นกุไหนนะพี่นะดูเอานะ ส่วนตัวยังไม่เป็นเลยยังไม่ค่อยเก่งเลยนะดูให้ชอบนะก็เลยสวนเข้ามานี่ครับดูผมชอบน้ำน้ำเคลือบนะมันออกแดงๆนะพี่นะออกแดงเรียกมันเถื่อออกแดงเข้มๆนะแดงพูดไม่ถูกนะนี่ครับด้านหลังนะพี่นะนี่ครับเป็นแผนเคลือบแผนเคลือบนี่ก็เป็นพระลงกรุนะพี่นะเป็นพระที่ว่าสร้างขึ้นมาแล้วก็เผาอะไรเสร็จก็ไปฝากกรุลงกรุไว้เนี่ยก็มีขี้คงขี้กุธรรมดานะเพราะว่าเป็นพระลงกรุนี่ครับดูครับแดงๆแบบออกเลือดหมูไม่รู้เรียกถูกหรือเปล่านะเนี่ยครับดูครับดูตัวนี้ครับผมชอบตัวไอตัวเคลือบเนี่ยครับเนี่ยเขาเรียกว่าเรียกเรียกไม่ถูกกันเขาเรียกอะไรนะครับนี่สวยงามครับขุนแผนเคลือบพิมพ์ใหญ่นะนี่ครับประมาณนี้นะครับโอเคผ่านไปครับองค์แรกองค์ต่อไปครับเป็นมเหสวนครับเนื้อชินนะพี่นะด้านหลังเป็นปลกนะนี่ครับสองหน้าด้านหลังเป็นปลกนะไม่รู้ว่าเกจิหรือกรุนะไม่รู้ขึ้นที่ไหนนะพี่นะดูนะครับ นี่ครับ จะกลัวหรือว่าออกเงินก็ไม่รู้นะพี่นะ ผมก็ไม่ค่อยเก่งเรื่องชินเท่าไหร่นะ ไม่กล้าฟันธงไป นี่ครับ พระน่าจะใช้มาแล้วล้างมานะพี่นะ สภาพ นี่ครับ ออกจะเลี่ยนเลี่ยนเตี้ยนหน่อย พระอยู่ในกรอบฮะเช่ามา ตอนเช่ามาเป็นพระ บูชาอยู่ในกรอบ นี่ฮะก็เลยบูชามาแต่พระ นี่ครับ ส่วนตัวเนื้อหามันดีนะ ผมดู นี่ฮะ นี่ฮะ ในฐานนะพี่นะ ดูขอบ นี่ครับ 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 มเหสวนครับ หลัง หน้าปก นะไม่รู้ที่ไหนนะพี่นะ นี่ครับ ผ่านไปครับ องค์ต่อไปครับ เป็นพระเนื้อชินครับ ชิน ขึ้นสนิมแดงนะพี่นะ ไม่รู้ว่าเรียกพระอะไร เหมือนอะไรเลยนาง มะปรางหรืออะไรสักอย่างเนี่ยเขาเรียกว่านางอะไรไม่รู้ เนี่ยครับ พระเนื้อชิน สนิมแดงครับ ขึ้นสนิมแดงนี่ครับ นี่ครับ นี่ครับ หลังลายผ้าครับ หลังขึ้นลายผ้า มันเหมือนลายผ้านะ นี่ครับ นี่ครับ ด้านข้างนะ นี่ด้านข้างครับ ประมาณนี้ครับ พระกุสนิมแดง องค์ต่อไปครับเป็น สมเด็จพิมพ์ใหญ่ พระองค์นี้น่าจะมีลงกงลงกูนะ เพราะว่าระเบิด อยู่กับผิวกรุนะ อยู่กับ กุบางทีเจอความชื้นเจอความร้อนนะ ก็มีคราบเหมือนคราบขี้ดินขี้กุนะติด น่าจะเป็นพระลงกรุหรือเปล่านะ ผิวแบบกระแจะกระแจะนะพี่นะนี่ ผิวแบบเหมือนเหมือนลักษณะแบบกดพระตอนเนื้อมันหมาดเนื้อเปียกๆนะ ถอดพิมพ์ออกมาก็เนี่ยมันกระแจะกระแจะนะ เนี่ยครับผิวกระแจะเลย แบบถอดออกมาจากพิมพ์อ่ะมันจะกระติดติดบล็อกเนาะ ผิวมันจะขึ้นกระแจะเขาเรียกว่าผิวกระแจะนะ นี่ครับ ดูด้านข้างนะครับนี่ นี่ครับด้านข้างครับ นี่ครับด้านข้างนะ นี่ครับ นี่ฮะ นี่ฮะ สมเด็จพิมพ์ใหญ่ครับ นี่ฮะ เกศทะลุซุ้มนะ เรียกว่าเกศทะลุซุ้มเนี่ย นี่ฮะ อืม โอเคครับผ่านไป องค์ต่อไปครับเป็นปิดตาเนื้อผงคุกลักครับ นี่ครับ องค์นี้ผมดูแล้วเนี่ยคุกลัก ไงดูง่ายๆนะส่วนเนี่ยส่วนตัวผมเนื้อแบบเนี้ยดูง่ายเลยนะ คุกลักเนี่ย พิมพ์เขาเนี่ยมันจะ ขัดสมาสมาธิเพชรไอ้ ขัดสมาธิเรียกอะไรขัดสมาธิเพชร เรียกไม่ถูกไม่รู้ว่าเขาเรียกพิมพ์อะไรนะ พิมพ์แข่งไขว้กันนะครับนี่ครับ เนี่ยผงคุกลักนะครับพี่นะ องค์เนี่ยผมผมดูแล้ว โซนเนี่ยผมว่า เป็นพระเนื้อที่ว่าดูง่ายนะผมชอบนะเนื้ออย่างนี้ผมว่า ดูง่าย นี่ครับ นี่ครับเนื้อดูง่ายนะ ไม่ทราบว่าอะไรแดงๆติดตรงนี้นะพี่นะ ดูแล้วดูไม่ออกอาจจะเป็นกรอบอะไรในตลับหรือเปล่า เนี่ยฮะเนื้อผงคุกลักนะพี่นะ นี่ฮะเนื้อแบบนี้ผมว่าดูง่ายสุดแล้ว ส่วนตัวผมชอบส่วนตัวนะแบบเนี้ย เนี่ยครับการปาดเนี่ยเนี่ยเนื้อเนื้อผงคุกลักเนี่ยตรงเนี้ย รู้สึกจะมีการปาดออกเนี่ยตรงเนี้ยดูง่ายเลย นี่ครับ ส่วนพกกงพกแก้วนะเนื้อโซนนี้แหละผมว่านะ ผมจินตนาการแล้วนะพี่นะ เนี่ยลองลองคิดดูเนี่ยเนื้อแบบเนี้ย พระเกจิเก่าๆเล็กๆอย่างเงี้ยนะพี่นะ ลึกๆเนี่ยที่เขาเล่นกันอ่ะ ไม่ใช่ราคาเล็กๆนะพี่บางองค์บางเกจิก็เล่น หลักหมื่นไปปลายเลยเกือบแสนบางทีแสนก็มี เนี่ย เนี่ยครับ ปิดตาผงคุกลักนะครับ ส่วนตัวผมว่าดูว่าเป็นลักแท้ๆเลยเนี่ยคุกลักแท้ๆอย่างเงี้ย พี่ๆถ้าดูแล้วกัน ถ้าคิดว่า ดูง่ายๆดูแบบสไตล์เหมือนผมเนี่ยลองลองเอาไป ศึกษาดูเป็นครู ถ้าพี่ว่า ส่วนตัวผมเนี่ยผมว่า ผมชอบมากๆเนื้อโซนเนี่ยผมว่าดูง่ายเลย เนี่ยนำมาแบ่งปันพี่ๆนะ เนี่ยปิดตาเนื้อผงคุกลัก ชอบก็ทักไลน์ add ไลน์สอบถามเข้ามาได้ที่ เบอร์ศูนย์ เก้า ศูนย์ สอง แปด ห้า ศูนย์ แปด สี่ หนึ่งเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันครับ add ไลน์เข้ามาได้ ทักมาสอบถามราคากัน มาถึงองค์ต่อไปครับเป็น ประภามณฑลข้างรัศมีหลวงปู่ศุขนะครับนี่ เนื้อทองเหลือง นี่ครับ ตรงนี้น่าจะเป็นก้านช่อนะตรงนี้นูนๆมา นี่ดูนะฮะ นี่ฮะ นี่ฮะ ดูด้านข้างครับนี่ ด้านข้าง นี่ครับด้านข้างนะพี่นะ นี่ได้ฐาน นี่ ดูด้านหลังครับ ตรงนี้มันจะขึ้นนูนๆผมว่านะช่ออยู่ตรงนี้เนี่ย เป็นพระหล่อช่อนะ นี่ครับ ประมาณนี้นะครับ ประภามณฑลข้างรัศมีหลวงปู่ศุข นี่ครับ มาถึงองค์สุดท้ายของคลิปนี้ อี พี นี้ครับ อี พี ที่หนึ่งร้อยสี่สิบแปดนะครับ ปิดตา เนื้อผง จุ่มลักนี่ น่าจะเป็นแบบ พิมพ์กลางนะประมาณพิมพ์กลางนะน่าจะเรียกว่าพิมพ์กลางหรือเปล่าพิมพ์กลางหลังยัน ด้านหลังยันเป็นยันคล้ายยันเทาะยันอะไรนะครับนี่ นี่ครับ ลักออก น้ำตาลเข้มๆแดงๆหน่อย นี่ฮะดูนะครับ มีเกล็ด ทอง ในลักด้วยนี่ครับ ปิดตาเมืองชนแหละผมว่าส่วนตัวผมดูน่าจะเป็นปิดตาเมืองชนอ่ะ ปิดตาสายตะวันออกยังว่าง่ายๆนะเพราะถ้าว่าเมืองชนเลยก็เจาะจงเลยอาจจะ เป็นสายระยงระยองไป สายจันทบุรี สายแปดริ้วฉะเชิงเทราอะไรประมาณนั้นบางทีเดี๋ยวเจาะจงไปเดี๋ยว ผิดที่นะเอาแบบกว้างๆแล้วกันปิดตาสายตะวันออกแล้วกันครับนี่ นี่ครับ ถ้าจะว่าปู่ทิมเป็นไปได้ไหมเนี่ยเพราะว่าเป็นยันยันเทาะยันอะไรในในพระหลวงปู่ทิมก็จะมียันอย่างนี้เหมือนกัน นะส่วนตัวผมแวบๆผมก็ตีน่าจะเป็นหลวงปู่ทิมหรือเปล่าพวก อะไรปิดตาเอ้ยอะไรบินดงบินเดี่ยว โซลดอะไรของหลวงพ่อท่านอะนะแต่ว่าผมก็ไม่แม่นนะ นี่ครับเป็นว่าปิดตาสายตะวันออกแล้วกัน นี่ฮะแต่ไม่รู้จะตี ทางไหนพี่ๆดูเอาแล้วกันในราคาแบ่งปันนะชอบใจก็ทักไลน์แอดไลน์ เข้ามาสอบถามราคาได้นะครับนี่ วันนี้ก็มี นิดๆหน่อยๆฮะนิดๆหน่อยๆนะมาแบ่งปันพี่ๆให้หายคิดถึงกันนะ ก็พยายาม มาพบกันเรื่อยๆนะยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนกด subscribe ให้หน่อยแล้วกัน ชอบใจก็ฝากกดติดตามหน่อยครับฝากกดแชร์เยอะๆนะครับสุดท้ายนี้ก็ กราบขอบพระคุณอย่างสูงที่ติดตามรับชมจนจบครับ และที่กดไลค์กดแชร์ให้ เป็นกำลังใจให้ผมเลยมา สำหรับคลิปนี้ อี พี นี้ก็มา มีมาแบ่งปันแต่เพียงเท่านี้นะครับ ไว้โอกาสหน้าพบกันใหม่ครับสำหรับคลิปนี้ อี พี นี้ ขออนุญาตกล่าวคำว่า สวัสดีครับ